Be forever. 'Cause everything you say, everything you do.
พบกับผม RGT สุดเกรียน โอเค วันนี้อยู่กับเกม Dead Space นั่นเองนะครับ แม่กว่าผมจะหาเกมนี้มาได้นี่ยากลำบากเหลือเกิน เพราะเกิดปัญหาด้านเทคนิคตรงที่ ผมลบเซฟเก่าแล้วกัน เริ่มใหม่ไป ระดับ normal ครับ ก็กว่าจะหาเกมนี้ได้เพราะอะไร เพราะว่า4399 มันดันโหลดไม่ได้ครับ เกิดปัญหาอะไรไม่รู้โหลดเกมอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ 4399 เขาบอกว่าคนให้หูฟังในการอันนี้นะ ผมก็เปิดเสียงเบาๆกลัวทุกท่านไม่ได้ยินกันนะเนี่ย ก็เป็นอยากได้รับ น่าจะได้รับบรรยากาศของเกม พอจะได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าได้ยินก็โอเคนะ เราคงไม่เล่นมุกกินก๋วยเตี๋ยวอีกนะครับ <laughs> มันเล่นไม่ได้ เพราะมันไม่มีฉาก cutscene มาเนี่ย เอ้ย เมื่อกี้ผมลองไปดูมา Battlefield มันต้องโหลดใหม่ ถ้าผมต้องไปเล่นใหม่ตอนนี้ผมคงจะบ้าตายครับกว่าจะผ่านด่านสองได้ อะไรประมาณนี้ Dead Space ความตายในอวตาร <laughs> ความตายในอวกาศ เมื่อกี้ก็ไปดูไลฟ์อะไรนะ เรื่อง ฟรีออฟฟิศจริงอะไรที่อย่างเงี้ยก็ไปดูมาก็ ดูจากลักษณะแล้วเขาก็ยอมรับผิดนะ ก็ถือว่าโอเค มาไป ผมแล้วนะครับ ผมเล่นกับเพื่อนไป ล็อกไม่ใช่ วิธีดีเดี๋ยวกระสุนผมก็ไปเรียนรู้มาจากเพื่อนนะครับน้องเพื่อนผมนี่แม่งก็โง่กับผมนะครับ เฮ้ยแม่งรู้สุดไงวะ จนตายประมาณ10กว่ารอบเพื่อน แต่เพื่อนผมมันดีกว่าผม มันมีเกม มันมีโทรศัพท์เล่นเกมไง ตอนนั้นผมไม่มี มันก็เลยไปหาเทคนิควิธีการเล่นมาจน อ๋อ ที่แท้ที่กระสุนตรงนี้นี่เองอะไรเงี้ย ถ้าเสียงผมเบาก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับในรอบหน้ากัน เพราะว่า ผมไม่แน่ใจใช้เสียงไง เพราะว่าเท่าที่ผมฟังผมก็ได้ยินกลางๆอย่างเงี้ย อ๋อ ตรงนี้มันต้องอย่างนี้เว้ย เดินไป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 ปึ๊บปึ๊บ อ้าว ชิบหายไปผิดทาง ก็ ทางไหนวะ เอ้า what the fuck อ๋อ แล้วตรงนี้ครับ ปึ๊บ ไป ต่อเลย นี่ let's go be so รู้จักเราตรงนี้ ปึ๊บ โอเคเนี่ยไม่เหมือนนะ แต่ผมก็ถือว่าทำได้ดีนะภาคเนี้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วผม อัดภาพ 360 มันจะสวยไหมล่ะเนี่ย ผมก็กะจะถ่ายสัก480 มันถ่ายได้สุดแค่นั้นไงเครื่องผม จะไปไหนแล้ว เออ ไป ช่วงนี้ก็หาเกมอะไรที่มันเป็นคล้ายๆเกมคอมมาเพื่อมาหลอกคนไม่ใช่ละ
Know this place better than anyone.
หลอกชื่อเกมไงหลอกชื่อเกมนี่เกมที่สเปซเว้ยพอไปดูเอา ในโทรศัพท์ <laughs> อะไรประมาณนี้แหละ ก็วิธีง่ายๆปึ๊บปึ๊บอ่ะจอบเครื่องใช้เป็นตั้งนานแล้ว เอาไว้เช็คค่าเงินได้นะ เดี๋ยวผมชอบเล่นมากเลยเอาโถเล่นไม่ได้ ค่อยๆเดินครับให้มันหลอนๆ ให้มันหลอนๆวิได้ปืนพลาสมาคัตเตอร์แล้วนี่
Cutter waiting for you in a locker
ผมเชื่อไหมทั้งเกมผมจำชื่อปืนนี้ได้แค่ปืนเดียวแม่งเรียกง่ายสุดแล้วพลาสมาคัตเตอร์ <laughs> ทั้งเกมแม่งจำชื่อได้อยู่ อันเดียว ก็คลิกครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ยิง เอ้าวัด อ๋อต้องยิงตัดสายไฟโอ้เพิ่งรู้ ชึบ เอ้ย ต้องเล็งก่อนด้วยอ่ะยิง
You'll need to rotate your plasma cutter to get a couple of these
คลิกให้ดูดิ ก็คือคลิกแล้วมันจะหัน ไป มันก็ เปลี่ยนมุมมองปึ๊บ โอ้ยเห็นว่าไปจากนั้นก็เปลี่ยนผมชอบมุมมองนี้มากกว่านะ อ่ะวัด เอา โอเคไป
Timer
ที่โหลดกระสุนแป๊บ
area
ไป
suffocating out there.
ต่อกันเลย
In the small systems. Sorry, Vandal. You're not authorized to know that. Your engineering skills make you perfect for this task, but you're still a new convert to unitology.
จากนั้นก็ไปตรงนั้นนะ ครับ
Relax.
ก็เล่นจบเป็นไอ้ตรงผมก็จะเล่น ไปถึง
All I can tell you is that after today, the government will no longer stand in the way of
ขึ้นลิฟต์ก็จบครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงผมนะเพราะว่ามันพากอยู่มันพูดอยู่ว่า อะไรเงี้ย ซึ่งเกมก็ทำออกมาได้น่ากลัวดีครับผมว่าถ้าภาพมันไม่เป็นการ์ตูนนี่จะโคตรน่ากลัวเลย
Should be some kinesis modules in this room coming up.
เดี๋ยวทางไหนวะ
See if you can find one while I work on these locks.
ที่ต้อง เข้าไปเปิดนั่นก่อนใช่ไหม ปืนรู้สึกในนี้จะมีอยู่4อันนะผมจำได้ ตรงนี้เอาของจำได้อยู่
The Kinesis module acts as an extension of the user's limb,
ไป
allowing for remote manipulation of objects and equipment.
ต่อกันเลย
Personnel should be aware of the object's true weight when working in populated areas.
ส่องไป
Use kinesis to clear this crap out of the way.
ช่างมันแล้วกันไปแล้ว ผมชอบเอากล่องไว้ด้วยไม่รู้เป็นไรมันสนุกดีอะ ไปก่อน ประหยัดกระสุนไหมครับเราต้องเจองานหนักครับรอบต่อไป ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็อย่าเลยครับแม่งต่อไปงานหนักของจริง เดี๋ยวเอานี้ไปด้วย เอ้ยอันนี้ เอามาดิเอาไปด้วยเอาไปด้วย กล่องผจญภัยครับเอาไปด้วย กล่องเนี่ย ไป มันช่วยเราได้หรือเปล่าวะ
You're a hero. Now get out of there.
กล่องนะต้องช่วยเรานะเว้ยกล่อง เฮ้ยเอาชื่ออะไรวะเดี๋ยว อะไรวะเดี๋ยวจะโอ้กล่องมากล่องผจญภัย ไปต่อไปต่อ แม่งหลอนนะ <laughs> จริง ถ้าใครเล่นแบบไม่เคยเล่นอันนี้ผมเล่นมารอบนึงเลยไม่ถึงกับรอบอะก็แค่เล่นจบตรงถึงขึ้นลิฟต์อะ แค่นั้นแหละ ไป เฮ้ย เชี่ย กองช่วยเราหน่อยกองไอ้เฮ้ยจะยิง โอ้โห อย่า เราจะเข้าไปกระทืบมันก็ได้ครับแต่เราไม่เสี่ยงครับ เราจะไม่เสี่ยงครับ ประหยัดกระสุนครับเน้นให้มันตาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าเฮ้ย จะปาทำไมไอ้บ้านนะเมียน้อย ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาหนีนะ ในเมืองหลวงมีคนเท่านั้นน้ำตาร่วงเจ็บได้สวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าเนื้อไทยไปเลยเดือนเก้าลูกพระเก้า ไปก่อนแล้วเว้ย ไปแล้วไปแล้ว พี่กระสุนแป๊บนึง โอเคไป แม่ง ถ้าสินขวานมีหน้า reload กระสุนอีกเมื่อกี้น่าจะ reload กระสุนแล้วก็เก็บกระสุนมาโถ่เอ้ย ไอ้ตรงเมื่อกี้เราจะวิ่งผ่านมาเลยได้นะแต่ผมยิงรอเอาของก่อนเมื่อกี้ ไม่ต้องรอก็ได้จริงๆวิ่งมาเก็บของนี่เดี๋ยวอาจจะนี่ครับแล้วก็วิ่งขึ้นลิฟต์แบบไหนลิฟต์วะ เฮ้ยเจ๊อะไรวะ เอาเฮ้ยเจ๊คุณมันไม่ใช่ของมันเป็นสัตว์ประหลาดมันโถกูนึกว่าตู้เก็บของฟันได้ ไปก่อนละกู ไปแล้วจะถึงแล้วลิฟต์นั่นนะลิฟต์ใช่ลิฟต์ปะวะน่าจะใช่นั่นแหละลิฟต์ เฮ้ยหยอปุ๊บ เรียบร้อยครับ คลิปแรกก็ต้องขอจบเพียงนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ